ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจบ่าวก๊อตด้วยนะครับผม โหวันนี้เจองานโหดมากเลยครับผม ดูครับผม มาเป็นตุ้มแหนมเลยครับผม เห็นไหมครับ วันนี้วิ่งเยื่อกระดาษครับผมเอามาลงสระบุรีมาจาก ราชบุรีครับเขาจะประมาณนี้เนาะ นี่ครับผม โหดมากเลยเที่ยวนี้บอกตรงๆเลยครับผม เป็นตุ้มแหนมเลยงานนี้ นี่ครับ คุมผ้าใบผืนใหญ่ผืนเต็มนะครับทุกคนครับ นี่ครับก็จะ เราคุมเต็มมาแบบ วิ่งมาปิดถนนไปหมดมั่วตัว จอดนอนก่อนครับไม่ไหวครับรอขึ้น รอวิ่งดึกๆดีกว่าครับผมเพราะว่า เราวิ่งเราของกว้างขนาดนี้เราไม่กล้าเสี่ยงไปแล้วครับ เดี๋ยวไปโดนรถพี่ๆเขาขึ้นมาก็ขี้เกียจเรียกประกันนี่ครับผม เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันที่ปั๊มพีทีวังน้อยครับผม มาจอดอาบน้ำสักพักก่อนเดี๋ยวรอดึกๆค่อยไปต่อ วันนี้ยางก็รั่วอะไรก็โอ้โห ปะมาเมื่อคืนนี้ก็ปะมา ปะยางมา นี่ครับ เข้าบริษัทได้ล้างรถล้างลาครับผมไม่มีเวลาลงคลิปเลยเพิ่งจะได้มาลงครับผม ได้ล้างรถล้างลามาแล้ว นี่ครับ นี่ผมชอบมากเลยพี่น้องเนี่ยพามาชมหางพนัสตัวใหม่นะ น่าจะเป็นตัวล่าสุดหรือเปล่า ตัวนี้ เนี่ยเขาบอกกันว่าตัวเนี้ยถ้ามันหลุดแล้วมันใส่คืนได้นะบางฝุ่น นี่ครับ ข้างนี้ก็ สีเอียงๆสักหน่อยหน่อยนึงครับผม ไม่เป็นไรใกล้ๆแล้วอีกประมาณ20 กว่าโลครับผมถึงละ วันนี้มาอยู่ประมาณ47 ตันครับผม ไม่ไหวเอาสเตย์ไขว้ไว้อีกเส้นหนึ่งเพราะว่าทางนู้นมัน เอียงไปครับผม เนี่ย ตัวนี้มันจะร่วงแล้วเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ดากตกลงมาครึ่งหนึ่งทั้งเชือกทั้งอะไรร้อยไว้อยู่ ตัวอื่นไม่เป็นไรแล้วมีตัวนี้เนี่ย ดูดิ ตายครับผม แย่แย่แย่ กว่าจะได้งานแต่ละเที่ยวก็ลำบากกันแล้วครับนี่นะครับชีวิตรถบรรทุกก็จะประมาณนี้เนาะ ทำอะไรที่มันได้ตังค์ก็เอาไปก่อนช่วงนี้ พี่เขาก็วิ่งพลาสติกมา นอนนี่หว่าไอ้ ไปส่งไหนครับเนี่ย
งานมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อ อันนี้ก็พี่เขาก็น่าจะรองานนะหาคน รักร่ำรวย นะครับ360 รถน้องคาย เดี๋ยวจะพาไปชมรถหล่อครับผม เดี๋ยวเราพาวันนี้เดิน รถไม่เยอะเท่าไหร่ครับปั๊มพีทีวังน้อยวันนี้ ปั๊มพีทีวังน้อยรถไม่เยอะแต่จะพามาชมทีเด็ดครับผม <coughs> คนขับน่าจะนอนแล้วนะ แต่จะพามาชมครับผม เป็นรถ หางโนเบตครับผม เนี่ยโคตรเท่เลยแค่สติกเกอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย โคตรเท่เลยนะแบบ ตัว A มงกุฎเนี่ย นี่ครับเป็น360หน้าเลดครับผม แก้มเลดซอสท็อป ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ รถใต้ครับผมรถพังงา ใส่แมคโครมาไปลงไหนไม่รู้เนี่ย ชอบบังฝุ่นนะ อยากได้แบบนี้สักอันหนึ่งไง ใส่พี่โม่มานะ หางโนเบตก็จะเป็น3เพลาหางพนัสครับผม SH 200รถพี่เขาหรือเปล่า พี่รถพี่ป่ะ พี่ ไม่ได้ยินพี่ ไม่ได้ยินครับผม นี่ครับ SH 200คันนั้นก็หล่อคันนี้ก็หล่อ อันนี้จะเป็นรถปูนครับผม พามาชมสายบรรทุก วันนี้ได้ชมกัน ทุกรุ่นเลยครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นรถจีนนะ รถจีนติดก๊าซหรือเปล่า ส่วนฝั่งนั้นจะเป็น360 STS นี่ครับผม ชุบเลด แต่งสวย แต่งแบบสวยๆเลยครับนี่คันนี้ ใส่ไฟหล่อๆเลยครับผม โอ้ ทีเด็ดครับผม สายด่วน VIP ครับผม รถสงขลาขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับคนขับน่าจะนอนแล้วล่ะ เนี่ย รถใต้จะหล่ออย่างนี้ทุกคันเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นรถใต้นะ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ นี่ครับจอดนอนกันอยู่ปั๊มพีที ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น36รถ101สวยๆ ครับพี่น้องก่อนจากลากันไปคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยอย่าลืม กด Subscribe และกดติดตามทางแฟนเพจและทาง YouTube ให้บ่าวก๊อตด้วย คำพูดคำจาใดอาจจะไม่เหมาะสม ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ในหน้าที่นี้วันนี้อยู่กันที่พีทีบางน้อยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย